สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเรามารู้ 5 ข้อที่ท่านนักเรียนรู้แล้วนะคะ คะแนน Digital SAT ไม่มีทางลดอย่างแน่นอนค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ read by clue เวลาที่นักเรียนอ่านนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ใจกับ detail ทั้งหมด เพียงแต่นักเรียนอ่านและสังเกต clue ให้ดีๆ clue เนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้นักเรียนเนี่ยทำสอบในส่วน craft and structure ได้รวดเร็วแล้วก็แม่นยำด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง craft and structure ที่เป็น word in context เมื่อนักเรียนอ่านไปเนี่ยนักเรียนจะเห็น clue อาจจะอยู่ในลักษณะที่เป็น synonym อาจจะอยู่ในลักษณะที่เป็น pronoun อาจจะอยู่ในลักษณะที่เป็น transitional สิ่งต่างๆ เหล่านี้พอนักเรียนเจอเนี่ยนักเรียนก็ให้ความสำคัญกับตรง clue เลย และนักเรียนก็จะสามารถเลือกคำตอบที่เข้ากับบริบทได้เร็วกว่าการอ่านไปเรื่อยๆ นักเรียนลองดูตัวอย่างอันนี้ค่ะ Beginning in the 1950s, the Navajo Nation Legislature Annie Dodge Navaga continuously worked to promote public health. This blank effort involved traveling throughout the vast Navajo homeland and writing a medical dictionary for speaker of Diabasa, the Navajo language นะคะในเนื้อเรื่องนี้นักเรียนเห็น clue หรือเปล่าคะ clue ที่เป็นตัวบอกใบ้ก็คือคำว่า this นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะต้องเข้ากับตัวขยายข้างหน้า ส่วนขยายข้างหน้าเล่ามาว่า ผู้หญิงที่ชื่อว่า Annie Dodge Navaga เนี่ยนะคะ เขาช่วยสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง public health นะคะอนามัย ซึ่งไอการที่เขาพยายามสนับสนุนเนี่ยนักเรียนเห็นคำว่า this เนี่ยมันจะต้องแทนค่าสิ่งที่พูดมาแล้วก็คือพยายามที่จะ promote public health มันจะต้องเป็นความพยายามในทางที่บวก connotation ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เมื่อนักเรียนจะเลือกคำศัพท์เนี่ยให้ตรงกับ clue นักเรียนจะต้องคิดก่อนว่า connotation ความหมายแฝงของมันเนี่ยสื่อไปในทางบวกหรือลบ ซึ่งในข้อนี้เนี่ยนะคะเราต้องการที่จะสื่อในความหมายบวก เพราะว่าเป็นการพยายามที่จะพัฒนาสาธารณสุขใช่ไหมคะเราก็ไปดู choice นะคะ choice ที่เป็นความหมายบวก เอาล่ะ นักเรียนมาดูคำว่า impartial ถึงแม้ว่านักเรียนไปรู้คำว่าสมมุติว่านักเรียนไม่รู้คำว่า impartial และนักเรียนเนี่ยรู้คำว่า persistent ไหมถ้าคำว่า persistent ก็ไม่รู้อีกอันนี้เริ่มมีปัญหาละ choice ข้อหนึ่ง4ข้อเนี่ยนะคะใน choice 4ข้อนักเรียนควรจะรู้อย่างน้อยอ่ะสองคำคำว่า persistent แปลว่าไม่ย่อท้อ ส่วนคำว่า impartial เนี่ยแปลว่าเป็นกลาง im รากศัพท์แปลว่าไม่ partial แปลว่าเข้าข้างไม่เข้าข้างคือเป็นกลาง ซึ่งตรงนี้มันควรจะเป็นความพยายามที่ไม่ย่อท้อ ในข้อนี้นักเรียนก็เลยตอบ 4 ได้เลย เห็นไหมคะ นักเรียนไม่ต้องไปนั่งอ่าน A B C D ให้เสียเวลา อย่างที่ 2 ค่ะ นักเรียนไม่จำเป็นต้องอ่าน choice ทั้งหมด เมื่อเวลาอ่านแล้วเจอคำตอบวงเลยค่ะ การอ่านและเจอคำตอบเนี่ยนะคะมันไม่จำเป็นต้องอาศัยการอ่าน 4 choice ต่อมานะคะ เทคนิคที่ 3 ที่จะทำให้นักเรียนคะแนนขึ้นอย่างแน่นอนเลย trust your intuitive เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองก่อน เวลาอ่านอย่าเพิ่งดู choice ค่ะ โจทย์ถามอะไร ถ้าเขาถาม main idea เนี่ยนักเรียนตอบก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร สรุปมาโดยคร่าวๆ ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยนักเรียนเชื่อใน intuitive ของตัวเองก่อน จากนั้นค่อยไปดู choice ที่ตรงกับ intuitive ของตัวเอง เทคนิคอันที่4เนี่ยนะคะก็คือ สิ่งที่นักเรียนควรจะรู้ก่อนที่จะเริ่มต้นรู้ baseline score ของนักเรียนว่า ในความรู้พื้นฐานของนักเรียนปัจจุบันเนี่ยหากนักเรียนอะไปสอบคะแนนนักเรียนอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งโดยปกติแล้วอะค่ะตามสถาบันต่างๆเนี่ยเขาก็จะมี placement test ให้นักเรียนลองทำหรือนักเรียนไม่จำเป็นที่จะต้องไปตามสถาบันก็ได้ นักเรียนสามารถที่จะทำ mock up test ใน Blue Book ที่College Board เนี่ยนะคะเขาบริการฟรีให้ ประการที่ 5 ค่ะ ที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยคะแนนไม่มีวันลดเลยนะคะ ในการตัด choice ค่ะ นักเรียนจะต้องเป็นคนที่ตัด choice เก่ง choice ที่นักเรียนจะไม่มีทางเลือกเลยนะคะ คือ choice ที่มี strong word การที่จะแยกระหว่าง strong word กับ weak word เนี่ยนะคะ มันไม่มีเส้นที่แบ่งออกมาอย่างชัดเจน แต่เอาเป็นว่า strong word เนี่ยเป็นคำที่เมื่อเห็นแล้วอ่ะจะไม่ใช่คำตอบ strong word มันเป็นคำที่ใส่ความรู้สึกส่วนตัวลงไป อย่างเช่น ตัดสินว่าสิ่งสิ่งนี้ bad good strong word มักจะเป็นคำตอบที่ผิด ให้นักเรียนเนี่ยเลือกคำตอบที่มันใส่detail ลงไป ที่มันเป็น weak word ลงไป ซึ่งอันนี้ต้องอาศัยประสบการณ์การอ่าน 5 ข้อนี้นะคะ รับรองว่าหากนักเรียนฝึกฝนอย่างคล่อง คะแนนนักเรียนใน Digital SAT ไม่มีวันลดอย่างแน่นอนค่ะ หากนักเรียนนะคะต้องการเทคนิคเพิ่มเติม นักเรียนสามารถที่จะติดต่อมาได้นะคะ ที่ Campus Genius Center ตามเบอร์ข้างล่างนี้ พี่แอดมินทุกคนแล้วก็ครูฮ้วงนะคะ พร้อมให้บริการเสมอค่ะ และเจอกันที่ Campus Genius Center ค่ะ